มาถ้าเข้าเข้ามาหน้าร้านแล้วถ้าไม่ได้กินนี่
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ได้พินเนี่ย พี่เคียง พี่เคียงเป็น
ยกให้หมด
เอ่อเซียนชวนชมเลยนะ
ทุกต้นยกให้ฟรี
ที่แบบว่าที่ทำเขาแกะสวยมาก ผมจะให้พี่เคียงเนี่ยได้อธิบายและให้ความรู้เพื่อนๆว่าทำยังไงให้มันเป็นรากแบบนี้แล้วได้สวยแบบนี้อ่ะว่าเคียงให้พี่เคียงแนะนำ
มาตั้งมาเช้าต้องเอา มะลิลามาตั้งคู่ให้มัน สู้กันระหว่างกลิ่นมะลิลากับกลิ่นกัญชา
ครับผม
เลยฮะ
นะ บางคนก็ยังสู้กลิ่นกัญชาไม่ได้
รากแบบนี้เขาเรียกว่ารากตะขาบครับหรือรากเขาเรียกว่าเพาะรากครับ
นะครับ
อ่าเวลาเราเพาะรากเนี่ยไม้ก็ต้องไซส์ประมาณสัก อ่าฝาน้ำเราถึงจะ
มีเป็นน้ำมันก็มีมีเป็นพัน
กว่าน้ำเท่านี้
ฝาน้ำดื่มใช่ครับ
ลำก็มีนะครับ
อ่าห้ามเล็กกว่านั้น
ใครสนใจตรงไหนก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ
ถ้าเกิดเล็กกว่านั้นอ่ะ มันจะคายน้ำไวแล้วมันต้นจะเหี่ยว
อันนี้เพิ่งเดินทางมาจากพัทยาเมื่อวานนะครับ
แล้วมันจะเฟิร์นยาก อ่า เราต้องตัดล้างน้ำพอล้างน้ำเสร็จเช็ดให้แห้งแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ทากาวปิด ทากาวตาช้างปิดแล้วแล้วก็อีกสามวันเราลงปลูกได้เลย
ไหนไหนอธิบายใหม่ดิ
อ่า
เมื่อกี้เสียงดัง
ตัดก่อนตัด
ต้นเท่าขวา
ต้นเท่าฝาน้ำตัดตัดตูดแล้วก็ล้างน้ำพอล้างน้ำเสร็จเนี่ยแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ทาน้ำยาเร่งราก พอน้ำยาเร่งรากเนี่ยมันจะมันระเหยจนจนมันแห้งแล้วเราก็ทากาวปิด กาวตาช้างครับทาปิดเลยย้ายมันล้นขอบนะทาให้ปิดดีๆแล้วก็สามวันลงปลูกได้เลยลองกดลองทรายหน่อย ลองทรายหน่อยอีกประมาณสามเดือนเราจะได้รากแบบนี้ขึ้นมาแต่ง รากลักษณะอย่างนี้ครับแต่ว่าเราถอนมารากมันจะเส้นเล็กเราต้องแต่งรากว่าเราจะเอากี่เส้น หลังจากนั้นเราก็ปลูกลงปลูกใหม่ให้ได้ระยะประมาณนี้ครับ
เอาเอาตัดแล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากทา
ทาล้างก่อนล้างยางออกก่อนครับแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็น้ำยาเร่งรากทาพอเราน้ำยาเร่งรากทาเสร็จเนี่ยเรารอน้ำยาเร่งรากแห้งปุ๊บแล้วก็ปิดเลย น้ำยาเร่งรากก่อนผมแนะนำเป็นของแผ่นยี่ห้อแผ่นรูท มันจะมันจะระเหยไวครับแล้วมันจะซึมไวแล้วมันจะแตกรากได้สวย พอเราพอน้ำยาเร่งรากมันแห้งแล้วเนี่ยเราก็ ปิดกาวตาช้างได้เลย
เอากาวตาช้าง
ปิดแผลเลยครับ
ปิดแผลโดยที่ว่าไม่ต้องเอารากเดิมนั่นแหละแล้วก็ปลูก
อ่า ไม่ต้องปิดเลยปิดที่แผลที่เราตัดที่เราทายาตัด ตัดล้างน้ำเช็ดให้แห้งทาน้ำยาเร่งรากน้ำยาเร่งรากแห้งแล้วแล้วก็ทากาวตาช้างปิดเลย ปิดอย่าให้ล้นขอบนะครับอ่าให้ค่อยๆหยอดบางเบา
ตอนนี้ชวนชมรากทองเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
แล้วพอสามวันแล้วเอาลงมาปลูกรองด้วยทรายหยาบ
ใคร
เอาทรายหยาบลง
ไม่เคยเห็นก็มาดูนะครับทองอร่ามทั้งต้นนะครับ
ลงใส่กลางกระถางก่อนไม่ต้องเยอะนะครับใส่แค่เล็กๆกลมๆครับแล้วก็เอาต้นวางเลย
มองแล้วแสบตาอย่างกับทองคำ
วางแล้วก็โกยทรายปิดขอบหน่อย
ยิ่งกว่าทองคำขัดเงาอีก
แล้วก็ดินปิดเลยครับ
นะครับ
สามเดือน
อายุได้ขนาดนี้อายุเท่าไหร่อะ
อันนี้ต้องมีเป็นปีครับ ต้องมีปีหน่อยๆกว่าจะได้ไซส์นี้เพราะว่าเขาแกะมันค่อนข้างโตช้าครับ
เอาเอาใกล้ๆค่ะขอถ่ายปกคลิปหน่อยนะ
อ่าครับผมได้ครับ
โอเคโอเคโอ้โห ผู้รู้จริงเลยเนี่ยสวยมาก
ทำมานานแล้วเขาแกะทำมาก็
อยู่ไหนเนี่ยสวน
ผมอยู่สุพรรณครับ
อ๋อเคยไปแต่สวนวาวาพอวาก็สวยจนแบบ
อ๋อเพราะพี่วาก็ทำแกะเยอะครับ
อ๋อ
ของผมจะเป็นแกะแบบว่า พัฒนาเรื่องใบ ให้ใบมันมันหนาเงา
อ๋อ
แล้วก็โค้งสวยครับ
แล้วอีนี้เขาเรียกเขาแก่ธรรมดา
อ่าถ้าเกิดภาษาที่เขาประกวดกันเขาเรียกว่าเขาแกะทั่วไปครับ
อ๋ออ่าแล้ว
อย่างอย่างอย่างนู้นอย่างนู้นไปเล็กๆนู่นฝั่งนู้นครับ
อ่ะเนี่ยอย่างอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
อันนี้เขาแก่อะไรอ่ะ
เขาแกะอาราโซโค
อาราโซโค
อาราบิคัมกับโซโคครับเขาเรียกกันอย่างนั้น
โอ้แล้ว
ก็มันมันจะกลายมาจากแบบนี้ครับมันจะกลายมาแบบนี้อ่า
อ๋อ ไอ้นี่ก็เขาแกะมันอ๋อ
ใช่เขาแกะทั่วไปเหมือนกันครับพวกนี้ ใช่หมด
มันพื้นฐานมาจากต้นโน้นแล้วมัน
ไม่ใช่ต้นนู้ต้นนู้นครับพื้นฐานมาจากพวกนี้ ที่มันหลุดกลายออกมา อ่าแต่พวกนี้มาจากตอไทยที่เขาปลูกตามบ้านเห็นไหมครับที่เป็นดอกสีชมพูใหญ่ๆ
อ๋อ จ้ะ
หลุดมาจากพวกนั้น
มันเกกลายพันธุ์มา
อ่ามันกลายพันธุ์แล้วหลุดออกมาเป็นเขาแกะแล้วเขาก็พัฒนามาเรื่อยจนมันมันโตไวโตไวขึ้นใบสวยขึ้น อ่าผม
ผู้รู้จริงอันเนี้ย แล้วสวนฝากสวนเพื่อมีใครอยากซื้อขายอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปทำมัน
อ๋อผม ชื่อสวนสนุกชวนชมครับ
ครับโอเค
ก็อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เดี๋ยว ไอ้จุ๋มอยู่ไหนไอ้จุ๋มจุ๋ม
ถ้าปักหมุด เฮียเคียง
ก็
จุ๋มอยู่ป่ะ
ปักว่าสวนสนุกชวนชมได้เลยครับ
สรุป
จุ๋มเอาไม้ที่เขามา
สุพรรณบุรีสวนสนุกชวนชม
สวนสนุกชวนชม
ช่วยงานแล้วก็จดชื่อเขาด้วยและยี่ห้อด้วยนะ
สุพรรณบุรีครับ อ่าก็จะเจอเลย
เดินเดินมานี่เลย
เยอะมากแน่เลยแบบเนี้ยขนาดวาวายังเยอะมาก
ก็ผมทำแต่ละผมทำเป็นรุ่นๆครับรุ่นหนึ่ง
ไอ้น้องหานอยู่ไหนเอ่ย
อ๋อ
ก็สี่ห้าพันต้น
ขายในท้องตลาดประเทศ
ภายในเพจเพจ
เพจ
เพจสวนสนุกชวนชมครับ ก็แขวนในเพจแล้วก็ลูกค้าทักมาบ้างโพสต์หน้าเฟซบ้างนะครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ช่วย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแกะของผมนะครับ
โหยนี่ค่ะของเขาที่บ้าน
เป็นพัฒนามาจากผมครับตัวนี้
โอ้โห อ๋ออันนี้ใส่ลวดให้มันทรงสวย
ก็เจ้าของเขาก็ไปดัดตัดแต่งทำพุ่มครับพวกนี้มันต้องเข้าลวดครับไม่นั้นมันจะห้อยเพราะว่ากิ่งมันนิ่ม
อ๋อ
กิ่งมันจะย้อยย้วยครับเพราะกิ่งมันอ่อนและใบมันหนักครับ ใบเวลามันมียิ่งมีดอกมันยิ่งหนัก มันก็จะห้อยลงครับมันก็ต้องเข้าลวดดัดไว้พยุงต้นเอาไว้
แล้ว ดอกอันนั้น แล้วอย่างอย่างนั้นน่ะถามอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งอย่างอย่างอย่างนั้นน่ะมันจะดอกเยอะไหม
ก็อยู่ที่สายพันธุ์ครับ เพราะสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ใครเป็นผู้พัฒนาแล้วก็พัฒนาออกมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เอาตัวไหนเข้าให้มันออกมาได้ดอกดก อ่า มันต้องอยู่ที่คนทำครับเขาแกะก็เหมือนกันมันใบมันพวกรูปทรงใบอะไรเนี่ยมันจะบอกถึงหน้าตาของสวนเลยว่าไม้ที่เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ยาก ยาก อ๋อ
เขาถ้าคนที่ติดตามเขาจะรู้ว่าเป็นของใครครับ
โอ้รายละเอียดมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
อ่า ใช่รายละเอียดเยอะครับ อย่างพวกเขาแกะพวกนั้นโตช้าพวกอย่างนั้นมีอายุเป็นสิบกว่าปีนะครับ
เนี่ย
ใช่ครับไม่ได้ว่าแป๊บๆโตไวไวครับ
ราคาน่าจะ
สูงสูง
ประมาณประมาณการ
โอ้ต้องอยู่ที่เจ้าของผมประมาณไม่ได้ครับ
เหรอ
ใช่แต่แพง
แพง
เพราะว่าบางต้นอาจจะถึงเกือบถึงยี่สิบปี
อ๋อ
เพราะว่ามันโตช้ามากครับพวก
แล้วถ้าอย่างเงี้ยประมาณ
ยิ่งอย่างนี้เหรอถ้าถ้าอย่างนี้ดอกสวยๆแบบนี้ถ้าเจ้าของจะขายถ้าเป็นผมผมขายอยู่ประมาณหมื่นสอง
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ถ้าดอกโดดๆแบบนี้นะครับประมาณหมื่นสอง
ถือถือว่าไม่แพงเนาะหมื่นสองเพื่อจะได้ขนาดนี้เนาะ
ถ้าอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสักหมื่นห้าถึงหมื่นแปดได้ครับ
อ๋อ
อยู่ที่แต่ละมันอยู่ที่เจ้าของนะครับว่าเขาห่วงแค่ไหน
เออมัน มันอยู่ที่คนสองคนคุยกันเนาะ
ใช่แล้วก็อยู่ที่เขาห่วงแค่ไหนไม้เก็บเขาไหมไม้รักเขาหรือเปล่าอ่าราคาก็จะอัปเดตขึ้นอีกครับ
ใช่ ใช่ใช่
แต่จะ
ไม่ไม่ใช่การปั่นราคา
ไม่ไม่ไม่
ไม่อย่ามามองว่าเป็นการปั่นราคาเป็นมองว่าไม้เขาสวยเพื่อเขาจะทำได้
ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเขาแกะเนี่ยมันมันไม่ค่อยทนฝน กว่าจะผ่านฤดูฝนได้มาเนี่ยมันไม่ง่าย
ไอ้ น้องทหารมาที่รถคันดำเนี่ย
ยิ่งมีดอกดกๆแบบนี้นะครับเจอหน้าฝนเนี่ย มันจะเน่าข้อดอก
ดูที่ของลงหมดยัง
อ๋อ
ละอองฝนมาเกิดเชื้อราแล้วก็กินเข้าดอกครับ
อ่า
แล้วก็จะเน่าทั้งต้นเลย
เรายืนรอตรงนั้นรอเจ้าของ
ถ้าเกิดตัดไม่ทัน อ่าครับผม ถ้าตัดไม่ทันก็จะไปทั้งต้นเลย
อ๋อ อ๋อ
มันคือความยากของเขา มันทำให้ราคามันค่อนข้างสูง
อ๋อ
น่าจะไปไกลนะอยู่แถวๆนี้นะ
ที่แพงเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวไม้กำลังลงเรื่อยๆ
ทำยาก โตช้า
อ๋อ
อ่า แล้วก็ดูด้วยความสวยด้วย
อ๋อเออเนี่ยคุยกับผู้รู้อย่างนี้สบายใจเลยสวยจริง
มันไม่มันไม่โตง่าย มันโตยาก ช้ามาก กว่ามันจะสวยได้มันใช้เวลาเป็นปีนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่เหมือนไม้อื่นเนาะ
แล้วก็ การจะประกวดตั้งแต่ละต้นอ่ะ มันมีโรคแมลงเขาอยู่คือพวกตระกูลพวกไรไรแดงไรขาว ไอ้พวกเนี้ยมันเวลาไรมันลงแล้วใบมันจะเสียหมดเลย แล้วใบมันจะเรื่องมันจะเหลืองร่วงหมดเลยครับ
ใช่
มันกว่ามันจะมาขนาดนี้ได้มันไม่ใช่ง่าย
อ้าวแล้วอีนี่วัสดุปลูก
ก็อยู่แล้วแต่ครับว่าอันนี้อันนี้อาจจะเป็น
อันนี้อันนี้
อันนี้จะเป็นอะไรหินอะไรนะ ที่เขาไว้ไว้ประดับในในตู้ปลาครับใช่ครับ
อ๋อหินแต่งเฉยๆใช่ไหม
อันนี้ก็หินแต่อันนี้เป็นหินเคลือบ
อ๋ออ่ะแล้ว
อ่า อันนี้เป็นอันนี้เป็น popper ครับ
แล้วแล้ววัสดุปลูกนี่ดีที่สุดใช้อะไร
ก็ส่วนมากที่เขาใช้กันเขาใช้ใบก้ามปู ใบก้ามปูหมักผสมมะพร้าวสับผสมขี้วัวแล้วแต่สวนไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่สวนของผมผมจะใช้ดินถุง ผมใช้ดินถุงมาร่อน ร่อนผสมแกบผสมขุยมะพร้าวสับขี้วัวนมทรายหยาบ
เอาเอาแต่ที่ร่วงๆไปเลยอะนะ
อ่าใช่แล้วร่อนร่อนร่อนเอาที่ที่เป็นผงผงอันที่มันเป็นดินเหนียวผสมมาเราไม่เอา
อ่า อ่า
เพราะไอ้พวกนั้นมันจะทำให้ดินไปเกาะตัวกลายเป็นก้อน
อ๋อ อ๋อ
อ่าครับผมเราเติมเพื่อเติมทรายหยาบเข้าไปเพื่อต้องการให้ดินมันร่วน ต่อให้ดินมันเสื่อมสภาพแค่ไหน
อ๋อ
มันก็จะไม่เกาะเป็นดินเหนียว เพราะทรายมันไม่ย่อยสลายครับ
อ๋อ โอ้รายละเอียดเยอะมาก
อยู่ที่จุดที่แล้วแต่ละส่วนครับว่าเขามีสูตรอะไรของเขา มันไม่เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวขอพาเดินไปด้วยด้วยนี่ความรู้ล้วนๆเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วดูอันนี้เนี่ย อันนี้อ้าวเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวถามอันนี้ใหม่เนี่ย เดี๋ยวถามอันนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคลิป
อะไรครับ ว่าอันนี้ผมไม่มีความรู้เลยครับ ผมไม่ได้ทำตัวนี้